Auto.
จ้า สวัสดีครับ
Ha ha ha.
สวัสดีครับ วันนี้น้อง Julian จะมากิน กินอะไรคะลูก
Powering off.
Der.
ทุเรียน
Hin.
ทุเรียน
Hin.
ทุเรียนครับผมนะครับ ทุเรียน น้อง Julian มาลุ้นป๊าป๊าปอกทุเรียนนะครับ
Papa gut geben.
เอ
Ja, da.
อ มาลุ้นกัน เรียนชอบกินทุเรียนไหม ลูก
Ah, da, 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 da.
เอาขยับ
Ah, da, da.
เอาไปทางโน้นขยับไกลๆ ทุเรียน
Okay, Julian hier festhalten. Da, so, danke.
โอ้ยช่วยพ่อป๊าป๊า
Was soll der Papa machen am Anfang?
ช่วยป๊าป๊าปอกทุเรียน
Gucken hier oder was? Hier? Gucken. Aber guck mal, schön aufgegangen.
ยะ
Ja, würde ich sagen.
โอ้ เรียนเอามือออกมาไกลๆหน่อยลูกมามากลัวใช่ ใช่
Guck, siehst du schon ein bisschen, Duri.
หืมโอ้สุกแล้วเนี่ย มันสุกแล้วป๊าป๊า
Da.
อือฮึแล้วยังไงต่อ
Da.
เออสุกแล้ว สุกแล้วค่ะลูก เป็นไง กูด
Mm, gut.
กูดหอม
Ja.
ฝรั่งอะไรชอบกินทุเรียน ฝรั่งบ้านนี้ชอบกินทุเรียนนะคะ น้อง Julian ก็ชอบมากป๊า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  Julian ก็ชอบกินทุเรียนมากเลยค่ะ Julian ขยับออกมาไกลๆลูก
Drei.
Geh auf deine Seite.
เอ อขยับออกมา
Geh von Mama Seite. Oh. Musst du gleich alles aufsammeln, ne? Guck mal mal.
ให้ดูมือฟอร์เบไลท์
Wieso bin ich Hausfrau?
Papa. Nein.
ใครนายใครนาย
Papa muss mal.
ทุเรียนเอามือออกมา เอามือออกมาไกลๆ
Drei.
ใช่ ออกมาไกลๆ เดี๋ยวป๊าป๊าเอามีดหล่น
Hm? Was wir so sehen hier.
โอ้ยใกล้จะได้กินแล้วค่ะทุกคน
Mm.
ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ จินหลาปอกไม่เป็นนะคะ อืม
Ready.
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วค่ะ ลุ้นน้อง Julian ลุ้นป๊าป๊าปอกทุเรียนเหรอคะ
Ah. Mm.
อร่อย ลุ้นใหญ่เลย ลูกชายฉัน
Hm?
Cool.
อ่าฮะกก
Ah. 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 Ah.
ล็อก
Ah.
ค่ะลูกล็อก Ob der Reis um da kann du geguckt schon für
Ah.
เล่นขยับออกมาลูก เดี๋ยวโดนหน้าปัก น้องเรียนมาดูฝั่งนี้กันนะ มาดูฝั่งนี้ไหม
Auntie. Ja. Die.
อือฮึ มาดูกับมาม่าฝั่งนี้
What?
อ่ะฮะมาเลย มาเลยครับผม ใช่น้องเรียนมาลุ้นป๊าป๊า
Bah.
ว้า ลุ้นป๊าป๊าปอกทุเรียนอ่ะไม่เล่นค่ะไม่เล่นค่ะ
Two. Auto.
เอาตัว
Hm, guck mal, ist schon reif.
Toto.
Ist reif.
ไหน
Auto.
เทส แต่มองไม่เห็น ค่ะ
Wenn ich sage, es ist reif.
โอ้นี่ค่ะกำลังนุ่มๆเลยค่ะ กำลังกรอบนอกนุ่มใน
Toto.
โฟโต้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคาเมล่าติ๊ก <laughs> กล้องสั่นมาก
Toto.
โฟโต้
Mhm, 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 mhm.
Achtung นะ
Worauf soll ich achten?
Und?
Von Messer von ähm
Und
ดูหน้านะคะทุกคน เรียนปล่อย ดูหน้านะคะทุกคน
ja.
ดูป๊าป๊าจะปอกทุเรียนหนูเรียนจะได้ปอกทุเรียนให้หม่าม้ากิน เออโตขึ้นมาปอกทุเรียนให้หม่าม้ากินด้วยนะ เรียนบอกทุเรียนจะกินด้วย <laughs> จะชิมด้วย
Okay, für Julian. Mm.
เนี่ยนี่ เข้าปากไปแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยกูด โอ้เต็มปากเลยอะ ทุเรียนเต็มปากเลยอะ
Ja.
อืมซื้อมาจากร้านป้าแอนนะคะ ไทยเอเชียช็อปบอนนะคะ ดึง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 
Mama, hi.
Das musst du waschen danach, ne?
ค่ะ
Mama.
ร้านป้าแอนมีส่วนลดด้วยนะคนไทยลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Au.
อืมลูกใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน วันนี้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ยลุ้นป๊าป๊า ลุ้นป๊าป๊าอยู่เรียนปอกทุเรียนนะคะ
Und.
ทุเรียนไม่ทำแบบนั้นลูก ลุ้นป๊าป๊าอยู่เรียนปอกทุเรียนทุเรียนนะคะทุกคน
Bum. Boo.
โปโปใคร
Papa.
ป๊าป๊าอยู่เรียนไม่ทำแบบนั้นค่ะลูก โอ้
Ja.
เก่งมากป๊าป๊าหล่นมาแล้วหนึ่งพู
Doch.
ปู
Na,
อื
jetzt geht's.
ม
อ้าวหายใจ
ดาเฟอร์ยูเรียน
Julian?
เรียนหยิบกับป๊าป๊าค่ะ
Njam, njam, njam.
โอ้โห
Mm.
เรียนกินเยอะก่อนกว่าใครเลยเนี่ย ชอบกินทุเรียนมากน้องยูเรียนชอบกินทุเรียนมากเลยนะคะทุกคน ไม่เหม็นเลยอ่ะ มีแต่บอกหอมหอมหอม
Mhm.
Riecht gut ชัด
Ob das gut riecht? Klar.
Gut เลยจ้ะ
Wie guter Käse.
<laughs> บีเคสินี่ค่ะทุกคน
Da, das,
อืมโอ้ไซมาเธอมาเธอโอ้
Hu,
เดี๋ยวมาม่าทำให้
hu,
เดี๋ยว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 มาเถอะไหนไหน ลิสมาสิลิสมา ดมสิ
Aufpassen, Finger nicht anfassen.
D, D,
ลิสกูด
Lecker?
โอเค มันไป
Guck hier.
โอ
Ja.
้
Gibt's hier noch was dazwischen?
Nein.
สิบเอ็ดหนึ่งชั้น
Mhm.
จับกินทีละพูดีๆลูก
Was haben wir hier?
จับมาเป็นชิ้นไอเนอะ
Ja.
อือฮึ
Ja.
ค่ะ ใช่ จับ
Mama.
อ่ะมามาให้ดาป้าป้าให้ละ
Hier.
นั่งกินดีๆลูก
Oh, Fifty.
Hier.
Mama.
เป็นไง นี่ค่ะ โอ้ยป๊าป๊าเก่งนะเนี่ยป๊าป๊า professional เหรอ
Papa. Ja. Julian, nicht einfach beißen.
<laughs> Nimm Stück ลูก Warte, wenn Papa fertig essen will. Wie viel Kilogramm เนี่ยชัดตัวนะ
Was?
Diese ทุเรียน
zwei Komma sieben.
สองจุดเจ็ดกิโลนะคะ ลูกกำลังดีค่ะ ไม่เล็กเกิน ไม่ใหญ่เกิน น้องยูเรียนลงมาข้างล่างค่ะ ไม่จับนะลูก
Mama.
เออ เดี๋ยวมัน
Da.
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่า หนาม เนี่ย
How?
หนามทุเรียน หนามทุเรียน
Au.
ใช่ เอาสิ พูนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยสวย
So, bitte sehr.
ไปติดแล้วเสร็จแล้วครับ
Fertig.
โอ้โห
Mmh.
ไหน
Lecker.
Good นี่นะคะเป็นทุเรียนของจันทบุรีค่ะ เนาะทุเรียนจันทร์ ส่งมาไกลถึงเยอรมันเลยค่ะ ที่เยอรมันก็มีทุเรียนกินนะคะ
Happy.
Happy.
ได้มาแล้วค่ะทุกคน
Happy, happy.
เนื้อก็กรอบนอกนุ่มในนะคะ ไม่ไม่ได้เละมาก ไม่เละไม่เละนะนกฮาร์ดนะแชทนะ
Ja, sehr gut.
นี่นะคะ
Mm. Ah.
ปะปะป๊า professional ฮะชาแนล
Mm.
กินดีๆสิลูกมามานี่ close นี่มามากินอันนี้นะคะ อืม
Mm.
อ่ะเรียนบายสิโอ
Ah, ah.
้ เม็ดมันลูกเม็ดมันเมล็ด
Kern. Heißt, das heißt Kern, ja.
Good.
แกน
Mhm.
Okay.
แกะเลย
Mama.
มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้นะลูก เนี่ย แต่กินข้างๆอ่ะได้ อือหือ แต่ว่าเม็ดมันต้องเอาไปทิ้งนะ เอาไปปลูกได้ไหมอ่ะ Vielleicht in Garten und dann
Oma hat schon eingepflanzt.
<laughs> und dann
Nachdem das in Thailand nicht geht.
เด็กอะไร ฝรั่งแท้ไหมเนี่ย ฝรั่งลูกครึ่งเนาะ ครึ่งไทย ครึ่งเยอรมัน